สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องผลการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed นะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เรื่องสำคัญเลยก็คืออัตราดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ
ครับผม ซึ่งก็เป็นที่จับตามองกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้มาจากบทความที่รายงานเรื่อง Bitcoin กับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ เห็นว่าราคา Bitcoin ช่วงนั้นก็อยู่แถวแถวแสนสี่พันดอลลาร์ท่ามกลางที่ Fed เขาคาดการณ์ว่าเอ่อเศรษฐกิจอาจจะโตช้าลงแต่เงินเฟ้อจะสูงขึ้นซะงั้น
อืม ครับ
เราจะมาลองดูกันค่ะว่าการตัดสินใจกับการคาดการณ์พวกนี้มันมีความหมายยังไงกับภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็เอ่อโดยเฉพาะกับตลาด Bitcoin ค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มกันที่การตัดสินใจหลักๆ ก่อนเลยนะคะ ก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่ค่ะ Fed เขาตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมคือ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ อันนี้ตามคาด
ใช่ค่ะ ในแถลงการณ์เขาก็บอกว่าเอ่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ยังดูดีอยู่นะ แข็งแกร่งตลาดแรงงานก็ยังโอเค แต่ก็ยอมรับค่ะว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังสูงอยู่
อืม ครับ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ค่ะ ส่วนปฏิกิริยาตลาดหลังประกาศราคา Bitcoin ก็ขยับนิดหน่อยค่ะ ประมาณ หมื่นสี่พันสองร้อย ส่วนตลาดหุ้นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ก็ดูเหมือนจะบวกขึ้นเล็กน้อยนะคะ
ครับผม แต่ว่าจุดที่น่าสนใจจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคงดอกเบี้ยนะครับ แต่การปรับประมาณการเศรษฐกิจของ Fed มากกว่า
โอ้ ค่ะ ยังไงคะ
คือตัวเลข GDP หรือการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยครับ Fed เขามองว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ปีนี้นะครับ ลดลงจากเดิมที่เคยคาดไว้ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อตอนเดือนมีนาคม
อ้าว ลดลงเหรอคะ
ใช่ครับ แต่กลับกันตัวเลขเงินเฟ้อที่วัดจาก พี ซี อี เนี่ย คาดว่าจะเพิ่มเป็น สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วตัว Core พี ซี อี ที่ตัดอาหารพลังงานออก ก็มองว่าจะขึ้นไปถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยครับ จากเดิมที่เคยคาดไว้แค่ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เงินเฟ้อสูงขึ้นอีก
ครับผม แล้วก็เรื่องดอกเบี้ยก็น่าสนใจ คือถึงแม้จะยังคาดว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม แต่พอดูใน dot plot หรือแผนภาพคาดการณ์ดอกเบี้ยของกรรมการแต่ละคนนะครับ มันเหมือนกับว่าปี สองพันยี่สิบหก-สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะลดได้น้อยลงกว่าที่เคยคิดไว้
อ๋อ มองระยะยาวขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องอัตราว่างงานด้วยนะครับ ที่คาดว่าจะขยับขึ้นไปเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเลย ซึ่งก็สูงกว่าที่เคยคาดไว้เหมือนกัน
โห ฟังดูตัวเลขมัน มันสวนทางกันแบบแปลกนะคะ เศรษฐกิจโตช้าลง แต่เงินเฟ้อกับคนว่างงานอาจจะเพิ่มขึ้น อย่างนี้มัน มันเริ่มมีกลิ่นของภาวะที่เขากังวลกันหรือเปล่าคะ ที่เรียกว่า stagflation
ใช่เลยครับ พอตัวเลขคาดการณ์ออกมาแบบนี้เนี่ย ความกังวลเรื่อง stagflation หรือภาวะที่แบบเศรษฐกิจมันนิ่ง ๆ ไม่ค่อยโต แต่เงินเฟ้อดันสูง stagnation plus inflation เนี่ย มันก็กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งครับ
อืม ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเดวิดเฮอร์นันเดสจาก twenty-one Shares เขาก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันครับ เขามองว่าไอ้ตัว dot plot ล่าสุดของ Fed เนี่ย มันสะท้อนแรงกดดันจาก stagflation ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะคะ สมมุติว่าเรากำลังอาจจะเข้าสู่ภาวะ stagflation จริง ๆ เนี่ย ไอสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะส่งผลกับสินทรัพย์อย่าง Bitcoin ยังไงบ้างคะ เพราะเราเคยได้ยินว่า เอ๊ะ Bitcoin อาจจะช่วยเรื่องเงินเฟ้อได้
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือโดยปกติแล้วนะครับ ภาวะ stagflation เนี่ยมักจะไม่ค่อยดีกับสินทรัพย์แบบเดิมๆ อย่างหุ้นหรือพันธบัตร เพราะเศรษฐกิจมันไม่โตไงครับ แต่เงินเฟ้อก็ยังกัดกินมูลค่าเงินอยู่
ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้สำหรับ Bitcoin เนี่ยมุมมองของคุณเฮอร์นันเดสเขาก็ชี้ว่า เออ มันอาจจะต่างออกไปนะ
ต่างยังไงคะ
คือเขาให้เหตุผลว่าด้วยคุณสมบัติของ Bitcoin เอง อย่างเช่น มันมีจำนวนจำกัด หรือที่เรียกว่า scarcity นะครับ แล้วก็มันเคลื่อนย้ายข้ามประเทศได้ง่าย เป็นสินทรัพย์ไร้พรมแดน แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้ผูกโดยตรงกับผลผลิตทางเศรษฐกิจของสหรัฐหรือประเทศไหน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ ครับ ด้วยเหตุผลพวกนี้เขาเลยมองว่า Bitcoin อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่เออน่าสนใจเมื่อนักลงทุนเริ่มมองหาที่ที่แบบจะเก็บรักษามูลค่าได้ หรืออาจจะให้ผลตอบแทนได้ดีในสภาวะที่มันดูไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ
เหมือนเป็นที่หลบภัยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แนวคิดก็คือเงินทุนอาจจะไหลออกจากสินทรัพย์เดิมๆ ที่ได้รับผลกระทบ มาหาทางเลือกอย่าง Bitcoin แทนเพื่อหนีผลกระทบจาก stagflation
อืม น่าสนใจมากค่ะ
อืมแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อันนี้เป็นแค่มุมมองหนึ่ง การเคลื่อนไหวของตลาดจริง ๆ มันก็ซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ
แน่นอนค่ะ
สรุปแล้วการประชุม Fed รอบนี้ก็เหมือนตอกย้ำภาพความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เพิ่มความกังวลเรื่องความเป็นไปได้ที่จะเกิด stagflation ซึ่งก็น่าจะกระทบการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ต่อไปครับ
ค่ะ
คำถามชวนคิดส่งท้ายวันนี้ก็คือ นอกจากปัจจัยเรื่อง stagflation ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ทั้งในระดับมหภาค หรือในโลกคริปโตเองที่อาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดทิศทางราคา Bitcoin ต่อไปในช่วงที่เศรษฐกิจมันยังดูเอ่อไม่แน่นอนแบบนี้อยู่ครับ
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ